ก่อนไปชมคลิปกันอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ช่วยทีมยิงลูกสำคัญ โชต้าสุดปลื้มทำประตูช่วยลิเวอร์พูลคว้าชัยชนะได้สำเร็จ ดิเอโก้ โชต้าปีกตัวทีเด็ดของลิเวอร์พูลสุดปลื้มหลังทำประตูช่วยทีมเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปได้2-1 เผยตนเองนั่งศึกษาเกมมาโดยตลอดในช่วงที่นั่งเป็นตัวสำรองข้างสนาม ดิเอโก้ โชต้าปีกชาวโปรตุเกสของลิเวอร์พูลยอมรับว่าประตูที่เขาทำได้นั้นมีความหมายเป็นอย่างมากสำหรับตนเองหลังลงเป็นตัวสำรองยิงประตูชัยช่วยให้ลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์พลิกเชือดเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์2-1 ทีมเยือนเป็นฝ่ายขึ้นนำก่อนตั้งแต่นาทีที่ 10 จากการยิงของปาโบ ฟอร์นันแต่ทว่าในช่วงท้ายของครึ่งแรกนาทีที่ 42 ลิเวอร์พูลก็ตามตีเสมอได้สำเร็จจากการสังหารลูกจุดโทษของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ในช่วงครึ่งหลังโชต้าถูกส่งลงสนามในนาทีที่ 70 และในนาทีที่ 78 เจ้าตัวก็สามารถส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายได้แต่ทว่า VAR ชี้ว่าจังหวะนั้นซาดิโอมาเน่ทำฟาวล์ใส่นักเตะของทีมคู่แข่งเสียก่อน อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นนาทีที่ 85 โชต้าก็ได้บอลจากเซอร์ดันชากิลี่และหลุดเข้าไปทำประตูชัย 2-1 ช่วยให้ลิเวอร์พูลเก็บ 3 แต้มสำคัญได้สำเร็จพร้อมขึ้นรั้งตำแหน่งจ่าฝูงในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยการมี 17 แต้มจากการลงแข่ง 7 นัด แน่นอนว่าประตูนี้มันมีความหมายกับผมมากๆตอนที่ผมนั่งอยู่ข้างสนามผมมองดูเกมและคิดอยู่ตลอดเวลาว่าผมจะสามารถทำอะไรได้บ้างเพื่อสร้างความแตกต่างและก็ปลดล็อกการแข่งขันให้กับทีมได้จริงๆ แล้วเกมนี้ผมทำได้2ประตูอีกด้วยแต่โชคร้ายที่นับเป็นประตูแค่ลูกเดียวแต่สุดท้ายแล้วพวกเราก็คว้าชัยชนะซึ่งนั่นถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้ว แน่นอนว่าการลงเล่นในช่วงเวลาแบบนั้นเราจะต้องพยายามเล่นให้มีชีวิตชีวาเข้าไว้เพราะทีมคู่แข่งนั้นเริ่มจะล้าแล้วดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือขยันเคลื่อนที่กันเข้าไว้ พยายามเคลื่อนที่กันไปเรื่อยๆและสุดท้ายผมก็หาพื้นที่เข้าไปจบสกอร์ซึ่งก็มาจากการผ่านบอลที่ยอดเยี่ยมของชากิลี่ ดิเอโก้ โชตาสตาร์ทีมชาติโปรตุเกสในวัย 23 ปีให้สัมภาษณ์ สำหรับฤดูกาลนี้ดิเอโก้ โชตาที่เพิ่งจะย้ายมาจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์ในช่วงซัมเมอร์ทำไปแล้ว 4 ประตูจากการลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลรวมทุกรายการ 9 นัด นาธาเนียล ฟิลิปเปิดใจหลังประเดิมเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้กับหงส์ นาธาเนียล ฟิลิปกองหลังของหงส์แดงลิเวอร์พูลออกมาเปิดใจว่ามันเป็นเหมือนกับความฝันที่ได้ประเดิมเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดแรกให้กับสโมสรหลังลงเล่นเป็นตัวจริงในเกมที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด2-1 จากการที่ลิเวอร์พูลนั้นมีปัญหาอย่างมากกับนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กเมื่อเวอร์จิล ฟานไดค์ได้รับบาดเจ็บจนต้องพักยาว โจเอล มาติปเองก็ยังคงมีอาการบาดเจ็บอยู่ ขณะที่ฟาบินโญซึ่งถูกถอยมาเล่นเป็นการชั่วคราวนั้น ก็มาได้รับบาดเจ็บไปอีกคน และจากกรณีดังกล่าวทำให้ทางนาธาเนียล ฟิลิปได้รับโอกาสให้เป็นตัวจริง ในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดรังแอนฟิลด์พบกับขุนค้อน และเขาก็พาทีมเก็บชัยชนะได้ตั้งแต่นัดประเดิมเกมลีกสูงสุดเป็นนัดแรก มันยิ่งใหญ่มาก มันเป็นสิ่งที่ผมใฝ่ฝันมาตั้งแต่เล็กจนโต การได้รับโอกาสนั้นมันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับครอบครัวของผม ผมรู้สึกมีความสุขมากจริงๆ และยิ่งกว่านั้นก็คือการได้ผลการแข่งขันที่ดี นาธาเนียล ฟิลิปกล่าว ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องทำให้ดีตั้งแต่แรก เพื่อลดความกังวล ไม่ต้องพยายามและทำอะไรให้ซับซ้อนมากเกินไป เมื่อผ่านไปไม่กี่นาทีคุณก็เข้าสู่เกมได้ ผมสนุกกับมันมาก มันเป็นการต่อสู้ที่ยากกับการต่อสู้ในลูกกลางอากาศหลายครั้ง และนั่นก็คือจุดแข็งของผม ดังนั้นผมจึงสนุกกับสิ่งนี้ ผมแค่จดจ่อในช่วงสุดสัปดาห์นี้จนกระทั่งถึงตอนนี้ แต่ถ้าผมมีโอกาสอีกครั้ง ผมก็จะแน่ใจว่าผมจะพร้อมสำหรับสิ่งนั้น มันเป็นเรื่องที่แปลกมาก เพราะก่อนหน้านี้ดูเหมือนกับว่าผมจะต้องออกจากสโมสรไปแล้ว เพราะผมเองก็ได้รับความสนใจเยอะเหมือนกัน และผมก็กำลังรอคอยที่จะเริ่มต้นเส้นทางของตนเอง แต่มันก็ไม่ได้เกิดขึ้น และเห็นได้ชัดเลยว่าผมรู้สึกมีความสุขมากที่มันไม่ได้เกิดขึ้นในตอนนั้น นาธาเนียล ฟิลิป ปราการหลังของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ เจอร์เก้น คล็อปยกนิ้วให้ ชมฟิลิปลูกกลางอากาศโหดมาก เจอร์เก้น คล็อปกุนซือของลิเวอร์พูลออกมายกย่องนาธาเนียล ฟิลิป ปราการหลังชาวอังกฤษ ว่าสามารถเล่นได้โหดสุดๆในเรื่องของลูกกลางอากาศ หลังช่วยทีมเปิดบ้านเชือดเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป2-1 พร้อมอวยเจ้าตัวว่าเล่นได้นิ่งมากๆ ทั้งที่เป็นการลงเล่นนัดแรกของฤดูกาล เจอร์เก้น คล็อปผู้จัดการทีมของลิเวอร์พูลกล่าวชื่นชมนาธาเนียล ฟิลิปเซนเตอร์แบ็กเลือดผู้ดีว่าช่วยทีมเล่นเกมรับได้อย่างยอดเยี่ยม และโดดเด่นเป็นอย่างมากในเรื่องการรับมือกับลูกกลางอากาศ หลังจากที่หงส์แดงเปิดรังแอนฟิลด์พิชิตเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป2-1 นาธาเนียล ฟิลิปนั้นได้รับความไว้วางใจจากเจอร์เก้น คล็อปให้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนี้ เนื่องจากเวอร์จิล ฟานไดค์ โจเอล มาติปและฟาบินโญต่างก็มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวน และปราการหลังวัย 23 ปีก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจ โดยเฉพาะในการดวลลูกกลางอากาศ ที่เจ้าตัวสามารถดวลชนะได้ถึง 5 ครั้ง ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่มากที่สุดในทีม และนี่คือการลงเล่นในนัดแรกของฤดูกาลนี้ของฟิลิปด้วย นาธาเนียล ฟิลิปนั้นเขายอดเยี่ยมมากและเล่นได้อย่างชาญฉลาด เขาอาจจะเล่นได้ไม่เพลินตา เขาไม่ใช่เมสซี่ ใครจะไปสนล่ะ ในเรื่องของลูกกลางอากาศเขาคือปีศาจร้ายเลยล่ะ เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ สำหรับการลงเล่นเป็นนัดแรกแล้ว ผมคิดว่าใครๆต่างก็คิดถึงความประมาท แต่คืนนี้เขายอดเยี่ยมมากและช่วยทีมได้เยอะเลย ก่อนเกมผมได้เข้าไปถามเขาว่ารู้สึกตื่นเต้นหรือเปล่า และเขาก็บอกว่าไม่ ผมก็บอกไปว่าถ้าเป็นผมผมคงจะตื่นเต้น เกมนี้เขาเล่นด้วยความมั่นใจและมีเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆ นอกจากนั้นเจอร์เกนคล็อปยังได้กล่าวถึงดิเอโกโชต้าฮีโร่ในนัดที่ผ่านมาที่ช่วยทำประตูให้ทีมคว้า3คะแนนมาครองได้ เราต่อสู้อย่างหนักในการดึงตัวเขามาร่วมทีม เราไม่ได้ต้องการให้ความเชื่อมั่นกับเขามากเกินไป แต่เราต้องสู้เพื่อมัน และเขาเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม เขามีความเร็ว สภาพร่างกาย มีเทคนิคที่ดี เล่นได้ทั้งสองเท้า เขาดียิ่งกว่าที่ผมคิดว่าเขาจะเป็นไปได้ และนั่นเป็นเรื่องที่น่าประทับใจจริงๆ เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ นอกจากนี้ เจอร์เก้นคล็อปยังได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับความรู้สึกของเขาเกี่ยวกับเกมที่ผ่านมาเอาไว้ว่า มันเป็นเรื่องที่ยากมากกับจำนวนเกมที่พวกเรามี ผมมองเห็นถึงความมุ่งมั่นและความปรารถนาของเด็กๆ ความตั้งใจในการเล่นฟุตบอล การรับมือกับปัญหามันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆ ฟุตบอลเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการหาทิศทางที่ถูกต้องอยู่เสมอ และคืนนี้เด็กๆเจอมัน ผมรักช่วงครึ่งหลังจริงๆ มันเป็นการเล่นที่สุดยอด ชากิรี่อยู่ในฟอร์มที่น่าเหลือเชื่อ และดิเอโกโชตาก็เช่นกัน ด้วยทุกๆอย่างเหล่านี้ นั่นคือสิ่งที่พวกเราต้องทำตลอด 95 นาที ลูกตั้งแต่ทุกๆลูกที่พวกเขาได้คือการคุกคามสำคัญของพวกเขา แต่พวกเรารับมือกันได้ดีจริงๆ เคล็ดลับก็คือคุณจะต้องอดทน แต่ยังรวมไปถึงการเดินหน้าต่อไปแบบมีชีวิตชีวา มันเป็นระดับของความมุ่งมั่นที่คุณจะต้องมีอย่างคงทน ซึ่งพวกเราก็ทำมันได้ดี แต่บางทียกเว้นประตูที่พวกเขาทำได้เท่านั้น เจอร์เก้นคล็อปบอสใหญ่ของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ ซูเนสชี้ซาลาห์ตั้งใจพุ่งล้มเพื่อเอาจุดโทษ แกรมซูเนสอดีตแข้งชื่อดัง กล่าวผ่านรายการของสกายสปอร์ต โดยระบุว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้นตั้งใจพุ่งล้มเพื่อเรียกจุดโทษ ในเกมที่ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป2-1 แกรมซูเนสอดีตผู้เล่นคนดังของลิเวอร์พูลและปัจจุบันรับหน้าที่เป็นกูรูลูกหนังให้กับสกายสปอร์ตได้ให้ความเห็นเอาไว้ว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์กองหน้าของลิเวอร์พูลนั้นตั้งใจพุ่งล้มเพื่อเรียกลูกจุดโทษให้กับทีม โดยในเกมนี้จังหวะการได้ลูกจุดโทษของลิเวอร์พูลนั้นเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึง ซึ่งเป็นช็อตที่โมฮัมเหม็ดซาลาห์ถูกอาเธอร์มาซูอากูกระแทกล้มลงไป แล้วเควินเฟรนผู้ตัดสินก็ชี้ให้เป็นลูกจุดโทษ และยืนยันคำตัดสินเดิมของเขาหลังจากเช็ค VAR เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทางซูเนสเชื่อว่าดาวเตะชาวอียิปต์นั้น ตั้งใจที่จะพุ่งล้มเพื่อเรียกฟาวล์ ถ้าผมเป็นผู้ตัดสินนะ จังหวะนี้ผมจะไม่ให้เป็นลูกจุดโทษ ผมเห็นซาลาห์ทำแบบนี้ครั้งแล้วครั้งเล่า มันเป็นวิธีการล้มที่ผิดธรรมชาติสุดๆ ดูสิผู้เล่นเวสต์แฮมสัมผัสตรงข้อเท้าของซาลาห์ซึ่งเขาไม่ได้แตะตัวซาลาห์เลยด้วยซ้ำ ผมคิดว่ามันเป็นการประมาทเกินไปในจังหวะที่เข้าปะทะ และมันก็เหมือนเป็นการเชื้อเชิญให้ซาลาห์ทิ้งตัวลงไปนอนกองกับพื้น นี่ขนาดผมเป็นแฟนบอลของลิเวอร์พูลนะ ผมยังคิดว่ามันเป็นการลงโทษที่รุนแรงเกินไปเลยในจังหวะนี้ แกรมซูเนสอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลให้สัมภาษณ์ แล้วแฟนลิเวอร์พูลคิดว่าจังหวะจุดโทษในนัดที่ผ่านมานั้น โมฮัมเหม็ดซาลาห์เจตนาพุ่งล้มเพื่อเอาจุดโทษหรือเปล่า อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ และถ้าคุณเป็นแฟนของลิเวอร์พูลและอยากจะติดตามข่าวสารของทีมและนักเตะของพวกเรา อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ ผมจะนำข่าวลิเวอร์พูลมานำเสนอให้ทุกท่านได้รับฟังกันทุกวัน วันละ 3 รอบทั้งรอบเช้ารอบบ่ายและรอบดึกอย่างแน่นอนครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และฝากช่วยกดกระดิ่งรวมถึงกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับ นอกจากนี้คุณยังสามารถเข้าไปชมคลิปอื่นๆของเรา ที่ช่องของเรานั้นยังมีข่าวสารอีกมากมายที่น่าสนใจ คุณสามารถกดเข้าไปที่ช่องของเราเพื่อรับชมคลิปเหล่านั้นได้เลยครับ ขอบคุณครับ